หังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิทุโขโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปัชโชโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนีโฆโหมิ
ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ
สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจ
รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด
สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศล ในการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา และการทำกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้า แด่บิดามารดาทั้งหลาย แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย แด่เทพารักษ์ที่คุ้มครองข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่เจ้าที่เจ้าทางทั้งหลาย แด่เจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย แด่รุกขเทวดาทั้งหลาย แด่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับทั้งหลาย แด่ญาติมิตรสนิททั้งหลาย แด่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย แก่สรรพสัตว์ทั้งหลาย จงมีความสุข อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย อย่ามีเวรแก่กันและกันเลย จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ด้วยผลแห่งการถวายทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา และการทำกุศลทุกครั้งของข้าพเจ้า จงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้าพบความสุข ความเจริญ อย่าได้มีอุปสรรคใดๆเลย อย่าได้มีภัยใดๆเลย อย่าได้มีอันตรายใดๆเลย อย่าได้มีโรคใดๆเลย เกิดในชาติใดภพใด ให้ถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ บริวารสมบัติ รูปสมบัติ ในทุกภพทุกชาติ และจงเป็นปัจจัยให้บรรลุพระนิพพาน ในอนาคตกาลอันใกล้นี้เทอญ ข้าพเจ้าขอน้อมบูชา บุญแห่งทาน ศีล ภาวนา ถวายบูชา แด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์
ถวายแด่พระมารดา พระบิดา และทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นพลังช่วยเปิดทางสว่างให้กับข้าพเจ้า และครอบครัว ตลอดจนศิษยานุศิษย์ผู้ศรัทธาทุกท่าน ขอแผ่บุญกุศลนี้ ให้กับเพื่อนมนุษย์ทั่วโลก ที่เกิดภาวะวิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ร่วมกัน ขอให้ทุกท่านพ้นทุกข์ มีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ขอบุญกุศลนี้ จงปัดเป่าวิบากกรรม ที่นำมาให้เกิดวิกฤตโรคระบาดนี้ ให้หมดสิ้นไปในเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ